ค่ะที่สวยงามค่ะ คือเหลวมากตอนนี้คือโต๊ะเลอะปาปาภามาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะปาปาภานะคะค่ะสลาม vs ของเราวันนี้มาแล้วนะคะสำหรับซอสมะเขือเทศกับซอสพริกนะคะ อันนี้บ้านปาปาภาหมดพอดีเลยนะคะน้องเกดเนี่ยเป็นตัวกินซอสเลยนะคะคือกินแบบพายุดุเดือดเลยค่ะวันนี้นะเราก็เลยไปซื้อมาใหม่ๆเลยมีแบบเป็นบีบๆแล้วมันง่ายต่อการใช้งานมากๆค่ะบีบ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 แบบนี้นะคะน้องๆชอบกินซอสมะเขือเทศหรือว่าซอสพริกมากกว่ากันนะคะตอนนี้นะปาปาภาเอาทั้งสองอย่างมาผสมกันค่ะก็คือมันจะอร่อยมากมันจะมีความเผ็ดๆแล้วมันก็จะมีความแบบไม่เลี่ยนมากนะคะและถ้าใครอยากดูนะคะกดไลค์ปาปาภารัวๆและตามไปดูกันเลยว่าวันนี้จะทำสำเร็จหรือไม่สำเร็จค่ะอันแรกเราจะใส่ซอสมะเขือเทศนะก่อนจะไปใส่เราจะใส่กาวลงไปก่อนนะคะใส่ไปประมาณสักครึ่งขวดเนาะบุ้ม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 อันนี้นะเราซื้อมาใหม่ๆยังไม่ได้แกะเลยค่ะขออนุญาตแกะนะ เชื่อไหมว่าเพิ่งเคยแกะ ขวดซอสแบบใหม่เนี่ยครั้งแรกเลยนะ แล้วเขาก็มีที่ดึงอะโอเคอยู่นะเราก็ปิดลงไปแบบนี้เพื่อไม่ให้เลอะเห็นปะคะเราก็จะซื้อแบบเป็นถุงๆมาเติมก็ได้นะอย่างเงี้ยสะดวกสบายดีอะโอ้เขามีล็อกอันนี้อีกอะบีบลงไปแล้วบีบไม่เยอะเนาะประมาณสัก 2-3 ช้อนดีไหม3 ช้อนเอ้า <laughs> 1อ่ะ2แล้วก็3ประมาณ3ช้อนนะคะเขาพัฒนาไปเรื่อยๆเลยนะเนี่ย3ช้อนได้ค่ะ ถ้าใครไม่มีน้ำยาทำสลามนะคะสามารถใช้กลีเซอรีนบอแลกนะคะผสมน้ำเนาะกลีเซอรีน1น้ำ4นะคะก็สามารถจะทำสลามได้เลยเพราะฉะนั้นเราก็จะใส่น้ำยาทำสลามลงไปเลย โอ้โหมันมีกลิ่นซอสตัว มันเป็นกลิ่นที่ล้าวใจมาก ล้าวใจสุดๆเหมือนจะเป็นแต่ก็เหมือนจะไม่เป็นนะคะทุกคนใส่บอแลกหน่อย เพิ่มความเจ้มจนทีนี้กลิ่นบอแลกกับกลิ่นซอสรวมกันจ้าดู เราก็พยายามแบบน้อยแต่มากมากแต่เก๋ <laughs> น้อยแต่ยากมากแต่เก๋อะไรอย่างงี้นะเกือบจะเป็นแล้วอะแต่ก็ไม่เป็นใส่เข้าไปอีก บูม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 ตุ่ม ดู โอ้ โอ้โห จะเป็นไหมคะจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าจะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า อย่างนี้เดี๋ยวเราจะเอามือจับไปเลยไหมคะพี่ภา <laughs> พี่ภาว่าไง ข้างหน้าว่าไงข้างหลังว่ายังไงหุยอยากจะเอามือจับแล้วแต่รู้สึกถึงความเหลวค่ะนี่มันค่อยๆเหลวไปลงไปเรื่อยๆ นี่ค่ะได้แล้วค่ะทุกคนค่อนข้างที่จะเหลวนะคะนี่เป็นน้ำเหมือนเราใส่น้ำเข้าไปเลยค่ะเห็นไหมพอเทปุ๊บเนี่ยไหลออกมาเป็นแบบนี้เลยเป็นน้ำเลยเห็นไหมเลิศปะล่ะ โอ๊ยจิ้มฟินได้นิดนึง <laughs> จิ้มฟินได้นิดนึง สีเขาแปลกๆมากๆทุกคนดู ยืดโอ้โห ยืดมากค่ะ ยืดอันนี้ถือว่าทำได้อยู่นะก็คือมันจะได้สีสันแล้วก็สีประมาณนี้เนาะมาเดี๋ยวเราจะมาลองทำซอสพริกกันบ้างว่าสีจะแตกต่างกว่านี้เท่าไหร่ละแล้วเดี๋ยวจะเอามาเปรียบเทียบให้ดูค่ะไปทำซอสพริกกันเลยก่อนอื่นเราก็จะเทกาวลงไปก่อนนะคะกาวนี้ใกล้หมดแล้วเดี๋ยวเอาอันนี้เสริมอีกที เอา เสียงกาวเร้าใจมากโทษทีมาค่ะเราก็จะใส่ซอสพริกเลยนะคะ3ช้อนเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะบีบค่ะ
1 2แล้วก็
คือเวลาบีบอยากใส่เยอะๆมันได้ feel อะตัว ได้ feel ค่ะอ๋อนี่ไงจะเป็นสีส้มๆค่ะอันนั้นจะเป็นสีแดงๆเนาะหอมพริกมากค่ะตอนนี้อยากจะจิ้มกับอะไรกินมากๆเลย
Okay.
<laughs> แต่ว่าห้ามใจเอาไว้ค่ะเราใส่บอแรกลงไปนะคะเนื่องจากรอบที่แล้วเราใส่น้ำยาที่ไม่เข้มข้นมากแล้วมันไม่เป็นค่ะ นี่ได้แล้วทุกคนก็ค่อนข้างที่จะเหลวเหมือนกันเลยเหมือนซอสเมื่อกี้เลยนะเหมือนซอสมะเขือเทศเลยค่ะเหลวเหมือนกันค่ะแต่ว่าจะเหลวน้อยกว่าติดเดียว <laughs> ติดเดียวค่ะไม่มากค่ะ นี่ยืด เดี๋ยวให้ดูสีนะคะ นี่ค่ะ อันนี้สีส้มๆอันนี้สีออกแดงๆค่ะ เราเทรวมกันเลยเนาะเทเลย รับรองเขาก็จะเป็นส้มแดงค่ะที่สวยงามค่ะ <laughs> คือเหลวมากตอนนี้คือโต๊ะเลอะมากเลยค่ะ แต่ว่าเล่นสนุกค่ะสลามเหลวมันมาก ดูสิ โอ้ ยืด ยืดมากเลยเห็นไหม โอ้จิ้มฟินด้วยค่ะ เวลาสลามเป็นแบบนี้เวลาเราทำเขาครอบแบบนี้นะคะเอาไม่ครอบครอบเป็นฟองๆแบบนี้มันจะมีฟองอากาศเวลาเราบีบมันจะได้ยินเสียงฟินๆค่ะ อันนี้ค่อนข้างที่จะเหลวไปนิดนึง แต่ว่าจิ้มฟินมากเห็นปะดูสมมุติเราปล่อยทิ้งไว้นะคะสลามติดมือเราอย่างนี้เพราะว่าเราไม่ค่อยมีแรงที่จะเอาออกนะเราก็จะต้องออกแรงค่ะบีบกำเห็นไหมคะมันก็จะสลามก็จะไม่ติดมือนะคะนี่คือเทคนิคของเขาค่ะ ทุกคนอาจจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมพี่ภาจับสลามไม่ติดมือทำไมพวกหนูเอาไปจับแล้วมันติดมือมากๆเลยก็เพราะว่าเราต้องเร็วค่ะรวดเร็วค่ะแบบช้าไม่ได้สมมุติเราปล่อยไปแบบนี้ใช่ไหมคะสลามก็จะติดมือเราไปหมดเลยเห็นไหมมันจะเหลวติดแล้วก็เฮ้ยเอาไงเอาไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยเราจะต้องทำเร็วๆค่ะนี่เร็วๆฟุบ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  ฟุบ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  เห็นเปล่าเร็วเปล่า นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ อยากให้ปาพาทำอะไรอีกในสลาม vs นะ คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เรามาทุกวันพุธเนาะถ้ายังไงคลิปนี้ปาพาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ